มีไม้เบญจพรรณไม้แดงไม้เต็งไม้อะไร
อาจารย์ไว้กี่ต้นเนี่ย
ไม้เยอะ
เอาเดี๋ยวผมจะพาคณะครูทองจะพาเดินสวนป่าร้อยปีเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานเห็นว่าพาใครเดินครับเมื่อวาน
อาจารย์กิติค่ะ
นั่นแหละสังเกตว่าวันนี้ผมเลยเตรียมตัวเป็นการแนะนำว่าวิธีการเดินป่าที่ถูกต้องนะอาจารย์กิติคือเราควรจะใส่หมวกเผื่อกิ่งมงกิ่งไม้เกี่ยวนะครับข้อที่สองเมื่อวานผมสังเกตนะแกเดินไปเข้าป่าแมลงกับมดใช่ไหม แมลงมดยุงเยอะแกเดินไปปัดไปเดินไปปัดไปมันต้องเตรียมตัวอย่างนี้อาจารย์กิติครับจะเดินป่า <laughs> คุณไม่ได้นึกๆดูดีๆคนเดินป่าป่ามันไม่ใช่เหมือนอยู่ในเมืองในกรุงเทพ ใช่ไหมนึกว่าจะเข้าไปก็เข้าไปได้มันต้องป้องกันศีรษะกิ่งไม้เกี่ยวขาเขอยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยเจองูเจอตะขาบเจอแมงป่องก็ไม่ไม่โดนเมื่อวานโชคดีแกไม่โดนตะขาบแมงป่อง ดีไม่โดนงูสามเหลี่ยมงูจงอางฉกขาเมื่อวานเนี้ยโชคถือว่าโชคดีนะแสดงว่าอาจารย์กิตินี่ทำบุญมาเยอะนะเมื่อวานผมเมื่อวานผมลุ้นว่าจะเจองูกัดบ้างในเมื่อวานลุ้นเลยเนี่ย แล้วกลับไปรับรองขาลายแน่นอนเพราะว่ายุงกัด
แต่
เห็นเมื่อวานเดินปัดเดินปัดตลอด
ใช่ แต่อาจารย์กิติเขาฝากถึงอาจารย์อยู่นะคะ
แต่ว่าเราก็เราเราก็เห็นใจเพราะอาจารย์กิติแกได้แต่เผาถ่านไงแกไม่เคยเมื่อวานเดินไปแกไม่รู้จักต้นไม้เป็นต้นอะไรต้นอะไรแกยอมรับเนี่ยเก่งแต่ถ่าน เป็นคนเอาถ่านแต่ในเรื่องป่าแกเป็นคนไม่เอาถ่านหรอกอาจารย์กิติ
<laughs>
อาจารย์กิติฟังแล้ว อาจารย์บอกอาจารย์กิติขึ้นไปทำไม
อาจารย์กิติลงมาได้แล้วไม่โกรธหายโกรธแล้วไม่โกรธแล้วลงมาดีๆได้ยินข่าวว่าขึ้นไปเมื่อวานอาจารย์กิติขึ้นไปเมื่อวานเลยลงมาได้แล้ว
โอ
อาจารย์กิติหายโกรธแล้ว
้ย จาน
อภัยหมดแล้ว
จานยม
ไอ้ที่ไอ้ที่ไปเอาต้นไม้มาเผาถ่านผมให้อภัยแล้ว อาจารย์
จานตรงนี้จานตรงนี้มันเตียน
เมื่อวานเดินเข้ามาในป่า เขาเรียกว่าเสียเสียเสียอาจารย์หมดเลยเสียอาจารย์เขาต้องยืนถ่ายกับต้นไม้เมื่อวานแกไม่ได้ถ่ายต้นไม้สักต้นเลยนะ แกเดินอย่างเดียวไหมเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์เข้ามาในป่าอาจารย์กิติแกธรรมดาแกเป็นคนอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวอาจารย์ลองถ่ายให้ดู
ปัญญาโอบดิโอบ
ใช้โอบก่อน
โอ้โห
แกไม่ได้ถ่ายรูปแต่ว่าแกโอบอยู่
โอ้
ประมาณ สองอาจารย์ปัญญา
พี่ตินาไปอีกโอบไหม พี่ตินาไปอีกโอบ อีกโอบ
ถึงมืออาจารย์ด้านโน้นไหมฮะ
พี่ตินาหันหน้าออก
อาจารย์กิติเมื่อวานแกโอบนิดเดียวเพราะว่านอกจากสายตาสั้นแล้วมือแขนนี่ยังสั้นอีกอาจารย์กิติ
ตรงนี้อีกไกลเลย
พี่ตินามาด้านนี้ก็ได้
ตรงนี้อีกไกลตรงนี้อีกประมาณหนึ่งช่วง
ใส่กัน
เนี่ย
เมื่อวานอาจารย์อาจารย์อธิบายแล้วในนี้
ใช่
เนี่ยก็เมื่อกี้อธิบายเชิงวิชาการของอาจารย์กิติเมื่อวานจีติบอกพวกนี้มันมีมันมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็คือแบคทีเรียที่ชื่อว่าบาซิลัสแล้วก็ลากลุ่มลาเอสเปอร์จิลัสเพนิซิเลียมแล้วก็ไตรโคเดอร์มา ครับเนี่ยมันก็จะย่อยเศษเศษซากพืชเนี่ยให้เป็นปุ๋ยครับ เนี่ย
อะไรนะอะไรอะไร ไลซ่านะ
ไมโครไลซ่า
ไมโครไลซ่าที่เป็นเชื้อราที่เล็กที่สุดในเนี่ย เอาตัวเนี้ย เดินตามป่าเพราะมั่นใจว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นเชื้อราที่ดี ก็เอาไปฝังดินไว้อีกหกเดือน แล้วก็เอาผักไปปลูกอะไรก็งามเพราะทั้งหมดมันเริ่มต้นจาก อินทรีย์วัตถุที่มีประโยชน์ไงอันนี้คือ ที่อาจารย์คินจังสอนลูกศิษย์เลยเนี่ยคือพวกเนี้ย
มันก็
อาจารย์กิติ
เป็น
อาจารย์กิติมาก่อนผมมาที่หลังคนโบราณว่าอย่ายืนเดินทับรอยเดินทับรอยหมายความว่า แบบว่าดูถูกอะไรเงี้ยลบหลู่ไม่ใช่ครับ ผมยังนับถืออาจารย์กิติเป็นครูผมเสมอครับ เดี๋ยวจะหาคนโบราณว่าอาจารย์ปัญญามาเดินทับรอยอาจารย์กิติ
แต่อาจารย์กิติไม่ได้มาตรงนี้ <laughs> เว้นไว้ให้อาจารย์ปัญญา
เอาเลย
<laughs> ได้
อาจารย์สรุปกับภูทองหน่อยแป๊บนึง
ตรงนี้ไหม
มีพี่น้องทางบ้านก็ดูเยอะอยู่
ได้ เนาะ
สวนป่าร้อยปีอาจารย์เพิ่งมาเดินครั้งแรกนะเนี่ยแบบวงใหญ่ เป็นไงฮะ
เราจะได้ นึกภาพออกว่า อย่างผมเนี่ย ต้นไม้ในภูมิรักษ์มันก็โตมาแค่สิบแปดปีทีนี้ผมดูอาการออกแล้วถ้าร้อยปีเนี่ยศูนย์ภูมิรักษ์จะเป็นยังไงมองอนาคตออกแล้วเมื่อก่อนมองอนาคตไม่ออกว่าต้นไม้มันจะโตเต็มที่อายุอายุร้อยปีเท่าไหร่เท่าไหร่ทีนี้มาเห็นแปลงนี้เรารู้แล้ว เราเห็นแล้วว่าความเจริญเติบโตของต้นไม้ขนาดไหนแล้วแต่ละต้นต้นหนึ่ง ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสิบตันเงี้ย แต่ละต้นแล้วมีเป็นสิบสิบร้อยร้อยต้นนะคิดดูว่าเฉพาะแปลงครูทองเนี่ยมันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นร้อยร้อยตันนะคิดว่า ครับ
น่าจะเกินเนาะ
เนี่ย นะน่าจะเกินนะรวมไม้เล็กไม้น้อยด้วยครับ
น่าจะเกินน่าจะเกิน
พิตินาเคยไปอาจารย์เขาจบ
ก็ ขอบคุณมากอาจารย์ทอง
โอ้ย
ที่รักษาต้นไม้ไว้ให้ลูกหลานพวกเราครับ
ใช่ <laughs>
ให้พิจารณาด้วยคนอยู่กรุงเทพได้รับอานิสงส์ด้วย
พิตินาเคยไปเห็นที่ไหนใหญ่ขนาดนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ของรัฐนะ
คือมาเคยเคยมา อาทิตย์ก่อนเนาะ
ไม่ก่อนหน้านี้เคยเจอต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ไหม
เวลาเข้าป่าลึกๆก็เคยค่ะแต่ถามว่า ก็ต้องใช้ว่า Amazing ตอนที่มาเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนี่มันพื้นที่เมือง พื้นที่เมืองซึ่ง
อยู่ห่างถนนนิด
ใช่อยู่ห่างถนนนิดนึงแล้วก็ใกล้กรุงเทพมากพอตอนอาจารย์ปัญญาบอกว่ามีป่าร้อยปีในนครนายกบอกจริงเหรอพี่ปัญญา แล้วพอมาเห็นปุ๊บเห็นต้นไม้รู้สึกแบบ ต้องใช้คำว่า โหทั้งช็อกแล้วก็ต้องซาบซึ้ง กับกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ดูแลป่าได้ขนาดนี้ แล้วมันก็สำคัญเพราะสมัยนี้เนี่ยเวลาเดินทางไปในผืนป่าบางทีก็เคยตั้งคำถามนะคะว่า ป่าบ้านเราอะเราเป็นประเทศที่ปลูกต้นไม้ได้เร็วมาก แต่ทำไมป่าบ้านเราเราจะไม่แทบไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยเกิดอะไรขึ้น คำตอบเรามีอยู่นะคะแต่เราก็อดถามไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ ที่ทำไมเราไม่มีป่าสมบูรณ์ให้ลูกหลานได้เห็นแล้วพอเห็นที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบชื่นใจแล้วก็ต้องขอบคุณครูทองแล้วก็ซาบซึ้งที่ เป็นคนหนึ่งเล็กๆคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ของ ประชาชนคนไทย คนอื่นเขาคงตัดขายกันไปหมดแล้วล่ะค่ะ
ก็พิจารณาดูว่าก่อนมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยสี่ตอนนั้นเรามีป่าไม้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็คง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ทั่วประเทศก็เต็มด้วยไม้ขนาดใหญ่เงี้ยแต่ด้วยการพัฒนาผิดๆคือเอาเงินเป็นตัวตั้งงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขเราก็เลยพากันตัดต้นไม้ตัดป่าไปแปลเป็นเงินทุกวันนี้เราเหลือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับก็ได้เป็นเพราะการพัฒนาผิดๆแล้วเอาความโลภเป็นตัวตั้งงั้นธรรมชาติป่าไม้จึงหมดจากเราไปก็สมน้ำหน้าคนไทยนะครับ
ตอนนี้ อืมจริงๆก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันฟื้นฟู
อืม
ได้
เราปลูกกันช่วยกันฟื้นฟูแล้ว
ใช่
สมน้ำหน้าสมสมน้ำหน้าคนไทยที่ไม่เห็นความสำคัญของป่าไม้ ก็ขอบคุณคนที่เห็นความสำคัญและพากันปลูกป่าครับ
ได้
อ่ะครูทองเนาะมีกำลังใจแล้วครูทอง
ใช่ ก็ได้ก็ ขอบคุณอาจารย์ปัญญาขอบคุณพี่ตินาแล้วก็ขอบคุณพี่เปียกที่ทำให้ ป่าที่เห็นตั้งแต่เด็กแล้วก็เลย นึกถึงพ่อแม่เนาะที่ให้มาแล้วก็คงจะสมใจท่านแล้วละ เพราะว่าปลูกฝังให้เราเป็นคนรู้จักให้ เราก็เลยให้เพราะถึงวันนี้ก็เลย มันเป็นประโยชน์นะอาจารย์เห็นคนมารอยยิ้มเพื่อนๆมาก็มีความสุขแล้วถึงอาจจะไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่าก็ รอดแน่นอน
ลองบอกเมื่อกี้
ก็
เมื่อ
จ้ะ
สุด
กี้ต้นหนึ่งเราวัดได้ไหร่นะ
ฮะ
ต้นนั้นประมาณหมื่น
สิบเอ็ด
หมื่น
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าสามแปด
สามแปด
หนึ่งศูนย์ห้าสามแปด
ที่ได้คาร์บอนเครดิตเนาะ
หนึ่งศูนย์สามห้าแปด
สุดท้ายขอบคุณอาจารย์กิติผมได้พลังใจอาจารย์กิติเมื่อวานกิติท้าเดิมพันกับผมว่าแกเจ็ดสิบสี่
ใช่
เจ็ดสิบห้าแกยังเดินรอบอาจารย์ปัญญาก็ต้องอายุน้อยกว่าต้องเดินรอบแต่ก่อนนี้ผมกลัวไงจะเดินไม่ไหวเพราะโรคหัวใจได้แรงบันดาลใจอาจารย์กิติยังไงต้องสู้แกวันนี้เดินก็ยังชิวๆอยู่
กลัวว่าคราวหน้าแกจะท้าปีนต้นไม้ด้วย
ได้จ้ะ เอ่อแล้วก็ขอบคุณจานขอบคุณพี่ตินาแล้วก็ขอบคุณพี่น้องพอมารอเนาะทุกคน
ครับ